พวกฝังพวกหลัง <laughs> ไปเดี๋ยวจะได้พังตะเนมน้ำเด้ ฮะ ไปเดี๋ยวก็ตรวจพังตะเนมเด้ อะไรมึง
มันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว
ทีมงานเซียแมนครับ นี่รถรอครับของเสี่ยแจ๊ปครับ อ๋อไม่ลุยจ้ะ ไม่ไม่ลุยจ้ะ ลุยจ้ะเลย ได้เลย
เดี๋ยวรถตามมาอีก
นะมาอีกเห็นไหมมาเยอะเลย
คนดินอีก เดี๋ยวตามคนดินอีก
สายหื่นครับ <laughs> มีทนนะรุ่งเรืองอ่ะ โอ้
มามาอีกแล้ว
มาอีกแล้วครับ โบกเนี่ยเลย สามชาหน่อยได้สามชาเลย
บงครับ
สามชาหน่อยสามชาหน่อย
ไหนตามภาพมา
<laughs> แจ็คบินไม่ต้องเดินนะตอนนี้เราต้องหมาบินเองนะ
ต่อ มีแต่ด้วยวะ
เสี่ยแจ๊ปครับเด็กกาซิ่งฮะ บางคนหลังไม่มีครับไม่นิยมครับทีมงานนี้ ทีมงานจากบ้านแสนสุขนะ โอ้ แต่แบกยางเฮ้ย โอ้ ชนผาครับ เจ้ยปากอากกันนาขี้เมา เลิกกี้ป่ะ เลิกสั้นจอเลิกสั้น เกลือ ทุนลาเต้ เกลือนะโน่ มุดยาเลย เรีย โอ้อะไรกับเธอเอ้ยเต้นอ นี่ลึงใจนะธรรมดา ไปจ้วงตราขึ้นมากระตัวเจหรอ <laughs> ผ่านไปเลยครับเสี่ยแจ๊ป อู้ท่อสวยครับรถไถนี่ เลยเลย ตึบ ออกนะเฮ้ย กาลเชอร์
อย่ามา
ไปเลยครับ ร็อกกี้ฮะ หนูเจียงหมอเจียงหมอหนู โอเคครับก็ขอจบคลิปนี้ครับสวัสดีครับ
จะตามมาอีก